สวัสดีค่ะวันนี้ก็เอาเคี้ยวน้ำแข็งมาขอโทษ นะคะวันนี้ก็จะมาทำเค้กซื้อรถกันนะคะ ก็ให้กับทำเค้ก แรกนะคะก็ทำเป็นกระต่ายนะคะ สองทำเป็นหมา สามนะคะก็จะทำเป็นซื้อรถค่ะ ฮะ นี่ค่ะแล้วก็มาที่อู่รถพร้อมๆกันเลยนี่อู่รถนะคะ เป็นอู่รถนะมืดแล้วนะ โอเคเดี๋ยวเรามาซื้อตอนมืดๆกัน จะซื้อให้ออมบนนะแล้วก็บุ๋มนะเดี๋ยวขอเลือกเสร็จแล้วจะมาให้ดูโอเคค่ะออมก็เลือกมาเป็นรถนี้นะคะ เป็นบิสซาดอะไรพารีพิษอะไรนะคะเดี๋ยวเราซื้อเลยไปให้ Aom Chan ค่ะ ต่อไปมาดูให้น้องโมนัสค่ะ
ป้าแอนเติมให้มันเยอะไม่ใช่
และนี่นะคะก็เป็นรถของน้องโมนัสนะคะซื้อเลยค่ะ
ไอจีมาใส่รองเท้าก่อนสกปรก
นี่เป็นรถของบุ๋มนะคะ ซื้อเลย โอเคค่ะ อ่า มีหลายรถหลาย ทุกอย่างเลยนะคะ ก็ดูซิรถมาถึงบ้านหรือยัง
ก่อนที่มันจะกัด
มาแล้วมาแล้วลอง
ทำมันเยอะกว่านี้ ตอนแรกไม่ตอนแรกป้าแอนเติมให้เยอะกว่านี้ไม่ใช่เหรอใครแอบมากินอ่ะ
อะไรอ่ะ
ใช่เฮ้ยตอนแรกมันเยอะๆไม่ใช่เหรอ นี่ไงโอเค
มาขี่รถไปเล่นกันหมาไปได้ไหมไม่ไปหรอเฝ้าบ้านใช่ปะ
โอเคแหละ แล้วโหลดมาแล้ว เล่นอะไรดีนะโอ้เจอแล้วค่ะ
ไปแล้ว
เอาไปไป
ขี่รถไปเที่ยวแล้วเธอ
เอานี้ เราค่อยเล่น นอนเล่นกันดินอน นอนเล่นกันอ่ะแป๊บแป๊บ
นี่นะคะ เราไปชวนคนอื่นกันเร็วเร็วเร็ว ไปชวนไปชวนไปชวน
มาแล้ว โอเคเดี๋ยวเราดูตรงนี้กัน
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวเราไปชวนคนอื่นกันนะคะ
มาดูตรงนี้ดินอนไม่เป็นไรหรอกเขานั่งดูก็ได้
เร็วเร็วเร็วขึ้นรถเร็ว Go to the drive เร็ว
โอเค หัวเราะตรงนี้
มาเร็วเร็ว
เอาหัวเรามาตรงนี้
ขี่รถตามกันไปเร็วขี่รถตามกันไปเลย
เอาแบบสูงๆมามันดิ
เร็วเร็วจะขี่รถตามกันไปนะคะ
เอามาแบบนี้
ไปขี่เล่นกันเลย
เออผมไม่มา ไอ้ผมกลัวไอ้
เร็วนัดคนอื่นเขาไปกันเอ้ยเร็วหูคนอื่นเขาไปกันหมดแล้ว
ฉันขอ
เบาๆหน่อยค่ะ พี่เต็มเบาๆหน่อยค่ะ นี่นะคะ เรื่องของใครเอ่ย
กินเบาๆสิคะ กดต้นไม้ไปหาที กดต้นไม้
ขับเล่นกันนะคะ
กดเอเปิล
มากันเยอะแยะเลยนะคะ
ไปแล้วไป
ก็ไม่รู้ว่ารถใครตอนไหนอยู่ที่ไหนแล้วนะ
เอาอันนี้ลงไป
นี่
หนูเบากว่านี้อีกนิดนึงได้ไหมคะ
สาวๆมาขับเล่นกันนะคะ
มันต้องการมันต้องการอาหารนกอะเห็นไหม
โอเค
มันต้องการอาหาร
กลับบ้านได้แล้ว
ต่อไปทิ้งข่าวมั่งข่าว
สาวๆ กลับบ้านกลับบ้าน
ทิ้งข่าว ค้างคาวค่ะไม่ใช่ทิ้งข่าว
สาวๆ อีกคนนึงอยู่ไหนอะ
ไปนู้นเราไม่ได้
อีกคนนึงหายไปไหนคะ
แล้วเราหาที่ต่อ
ไปไหนกัน อยู่ไหนอีกคนนึง อ้าว
ไปดิ
คนนึงหายอะ นัดหนูไปเที่ยวไหนอะ
ค้างคาว
โอเคนะคะ ถ้ามีเสียงอื่นก็รบกวนขออภัยนะ นัดไปไหนนัด นัด ไม่กลับบ้านกับเขาสักทีละ พวกนางก็มากันแล้วนะคะ พี่เต็มเบาๆหน่อยค่ะ
แค่คุณนายแข ทำสักหน่อยนะ ไม่เอาแล้วเล่นเกมใหม่ดีกว่า ยากเหรอ ยากเหรอจริง ยากมาก
อันเล่นเล่นรถอันเมื่อกี้ไหม
ยากที่สุด เล่นอะไรเราจะ
เอาเกมนี้
เกมอะไรเราดูเราจะเจอแล้วนะ
ไม่ใช่ ลักกี้
มันอะไร
ลักกี้ ไม่ใช่ตรงนั้น จะไปไหน หนูกี้
เนี่ยเราโหลดมา
ก็คือ กี้
ไม่โอ้
เนี่ยบอกยังไม่ฟังนะ
เฮ้ยโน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 ไม่เลือก
กี้
จระเข้
ไปเล่นอยู่คนเดียวนะ
ไม่จะไปได้
เดี๋ยวเธอนะกี้นะ ตีให้ก้นลาย
โอ
ให้มานั่งเล่นเกมกันดีกว่า
เกมไดโนเสาร์อ่ะ
อ๋อ เดี๋ยว
ไอ้สองชอบไงเราชอบไดโนเสาร์
เรียกมากินข้าวกันนะคะ พวกนางก็น่าจะหิวกันแล้วนะ
เนี่ยมันนั่ง
โอเค
นี่ ไหนจระเข้ เฮ้ยเหรอ
อยากเล่นกับ
มีเบ็ดให้ดู
อยากเล่นกับจระเข้
เฮ้ยไดโนเสาร์โอ้ย
เดี๋ยวเรามาทำกับข้าวกินกันนะคะ
มีไดโนเสาร์ให้ดูด้วยมันจะหันไปนู่นหัน
ก็เดี๋ยวเรามา cooking กันนะคะ
ไหนเนี่ย
ทำเป็นแซนด์วิชแล้วกันนะคะ
เขาจะหันไปนู่นหัน
cooking กันนะคะ
เวลาคนมาเราจะกัดกัดกัด เลือดออกเลย ใช่คนมา
ลักกี้มานี่เร็ว ลักกี้
คนตาย หรือเขาเชื่อหรือไม่ คนอะไรเห็นไหมเขาจะมีแบบ ร้อน ร้อนมันกินน้ำแข็ง
กี้ไม่ยอมเข้ามาเลยนะ อุ้ยตาย ทำบ้านผิดฝั่ง
หมดได้ยัง
จะให้มันหันหน้ามาฝั่งนี้นะคะ
มีไดโนเสาร์กินรถ <laughs> นาตี้ไดโนเสาร์กินรถ
นะคะ
นี่ไง ดูดูเลยดูเลย เขาดูรถ อ่ะได้แล้วมาดูกันว่าเราเล่นเป็นหรือเปล่าเนี่ยโอเคมากันเลย มันหมดแล้วเหรอ หมดแล้วเหรอจิม หมดแล้วเหรอ
กี้ไปนอนเลยนะ
พี่มองไม่เห็น
ใครว่างตอนนี้มาฟีดและปิดด่วน
ก็มา ก็มานอนกับกินติใช่ไหม
นะคะ เรียกหมาได้ปะ เรียกหมาไม่ได้หรอเรียกหมามาไม่ได้ใช่ไหม
เอาขาสบาย
นะคะ
วิ่งในเสา ตัวใหญ่ ในคนเยอะ พี่ตามมาไปแล้ว เฮ้ยตก เขากัดคน
เขา
อ๋อใช่ไฟไหม้เขาจะไหม้เออ อาจจะหมดไปแล้ว อาจจะไฟไหม้ลุงข้า อ้า อ่าอ่า เอ๊ะ จะไฟไหม้ไม่ตัดตา
อ่าเดี๋ยวเราเอาไปนั่งกินกันนะคะ
ไฟไหม้ตรงนั้นเต็มเลยอ่ะ
ก็ โอเค
เฮ้ยยังไงคน
เคสซื้อรถเสร็จแล้วนะคะ
มา มาเลย
เพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ
ตอนนี้ว่าจะ
จุ๊บจุ๊บ
อ่ะคุณก็กลัว